สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่องมาตราส่วนใน EP ที่ 2 กันค่ะให้นักเรียนนะคะเอาหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 119 และ 120 นะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่ 1รูปย่อของสนามหญ้าหน้าบ้านวัดความกว้างได้ 4 เซนติเมตรถ้าใช้มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 2 วา สนามหญ้าหน้าบ้านมีความกว้างกี่วา สิ่งที่โจทย์ถามคือความกว้างของสนามหญ้าหน้าบ้านใช่ไหม โดยโจทย์กำหนดมาตราส่วนมาให้ก็คือ 1 เซนติเมตร ต่ออะไรเอ่ยต่อ 2 วานั่นเองทีนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้อีกโจทย์กำหนดความกว้าง ที่อะไร ที่วัดได้ในรูปย่อก็คือ 4 เซนติเมตรใส่ฝั่งไหน ก็คือฝั่งซ้ายมือนั่นเองเพราะหน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไป ฝั่งขวามือตรงนี้ใช่ไหมคะเป็น สิ่งที่เราจะต้องหาหรือว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นวา นักเรียนทำไปเอ่ยทำการ เขียนลูกศรเลยค่ะเขียนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะก็ต้องเขียนฝั่งซ้ายเพราะเรารู้ตัวเลขทั้งสองตัว หนูเขียนฝั่งซ้ายเลยเขียนแบบนี้เริ่มจากด้านบนมาหาด้านล่างนี้นะคะ จาก1มาเป็น4มันเป็นไงมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันถูกคูณ1คูณกับอะไรได้4เอ่ย1คูณ4ได้4นั่นเองฝั่งซ้ายคูณด้วย4ฝั่งขวาก็ต้องคูณด้วย4เหมือนกัน2คูณด้วย4ได้เท่ากับเท่าไหร่2คูณ4ได้เท่ากับ8นั่นเองตอนนี้เราได้อะไรเราได้ความกว้างของสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วหนูก็ตอบเลยค่ะว่า สนามหญ้าหน้าบ้านนี้ มีความกว้าง8 วานั่นเอง เห็นไหมไม่ยากเลยอันนี้จะเป็นลักษณะโจทย์ที่ไม่มีรูปมาให้ละให้หนูดูว่าโจทย์ถามอะไร แล้วโจทย์กำหนดมาตราส่วนมาเท่าไหร่จากนั้นโจทย์กำหนดอะไรเพิ่มเติมมาให้อีกแล้วให้หนูแสดงวิธีคิดแล้วก็ตอบได้เลย ทีนี้ เรามาดูกันต่อเลยค่ะข้อที่2 โจทย์บอกว่าแผนผังจากบ้านไปยังตลาดใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ550เมตร ถ้าวัดระยะ ในแผนผังได้4เซนติเมตร บ้านห่างจากตลาดเป็นระยะทางกี่เมตร โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถาม ว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากตลาดเป็นระยะทาง กี่เมตร อันนี้โจทย์ถามระยะทางจริงใช่ไหมดูซิว่าเขากำหนดมาตราส่วนอะไรมาให้ มาตราส่วนที่เขากำหนดมาให้ก็คือ1เซนติเมตร ต่ออะไรคะ ต่อ50เมตรนั่นเอง จากนั้นโจทย์กำหนดอะไร โจทย์ก็ กำหนดระยะทางในแผนผังมาให้ก็คือ4เซนติเมตรหนูเติมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เติมฝั่งซ้ายนั่นเอง4เซนติเมตร ต่ออะไรคะ ต่อสิ่งที่เราจะต้องหาใช่ไหมก็คือระยะห่าง จากตลาดไป ขอโทษค่ะ ระยะห่างจากบ้าน ไปตลาดใช่ไหมหน่วยเป็น เมตร ทีนี้ทำอะไรเอ่ย เติมลูกศรหรือเขียนลูกศร จากฝั่งที่มีตัวเลขครบทั้งสองตัวก็คือฝั่งซ้าย โดยเริ่มจาก1มาหา4 1มาหา4มันเพิ่มขึ้น แสดงว่า1ถูกคูณ1คูณด้วยอะไรเอ่ย1ก็จะคูณด้วย4ฝั่งนี้ถูกคูณด้วย4ฝั่งนี้ก็ต้องถูกคูณด้วย4เหมือนกัน50คูณ4ได้เท่าไหร่50คูณ4ได้200เมตรนั่นเองทีนี้เราได้สิ่งที่โจทย์ถามละก็คือบ้านห่างจากตลาดเป็นระยะทาง เท่าไหร่คะ200เมตรนั่นเอง นี่คือคำตอบเห็นไหมยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหม เรามาดูกันต่อคุณครูจะข้ามข้อที่3ไปนะคะเพราะคุณครูจะ เลือกทำโจทย์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันให้นักเรียนดูเนาะ ให้นักเรียนดูที่ข้อ4เลยแผนผังบริเวณสนามกีฬาใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ150เมตรเมื่อวัดความกว้างและความยาวของสนามกีฬาในแผนผังได้2เซนติเมตรและ 2.5 เซนติเมตรตามลำดับสนามกีฬามีความกว้างและความยาวจริงกี่เมตร ข้อนี้โจทย์ถามอะไรบ้างโจทย์ถาม2อย่างนะคะนักเรียนก็คือความกว้าง กับความยาวจริงว่ามัน ยาวกี่เมตรนั่นเอง ทีนี้มาตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไร ก็คือ1เซนติเมตร ต่อเลยคะ ต่อ150เมตรนั่นเองอะ ทีนี้โจทย์ให้เราหา2อย่างใช่ไหมคะนักเรียนอะเดี๋ยวเราจะเริ่มหาที่ความกว้าง ก่อน ความกว้าง หนูไปดูซิโจทย์กำหนดความกว้างในแผนผังมาเท่าไหร่ โจทย์กำหนดมา2เซนติเมตรและโจทย์ให้เราหาอะไรคะให้เราหาความกว้างจริงก็คือฝั่งขวามือว่ามันกว้างกี่เมตรเนาะทีนี้จากการเขียนลูกศรเลยค่ะจากฝั่งไหนเอ่ยจากฝั่งซ้ายมือนั่นเองจาก1มาเป็น2มันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันถูกคูณ1คูณอะไรได้2 1ก็จะคูณ2ได้2ทีนี้ฝั่งขวาก็ต้องถูกคูณด้วย2เหมือนกันใช่ไหม150คูณ2ได้เท่าไหร่ได้เท่ากับ300นั่นเองอะตอนนี้เราได้ความกว้างละต่อไปเราจะมาหาความยาวกันบ้าง ความยาวโดยใช้อะไรโดยใช้มาตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้มาตราส่วนเดิมก็คือ1เซนติเมตร ต่อเลยคะต่อ150เมตรนั่นเอง ความยาว ที่โจทย์กำหนดมาให้ในแผนผังคืออะไรคือ 2.5 เซนติเมตรต่อความยาวจริงที่เราต้องหาว่ามันยาวกี่เมตรทำการเขียนอะไรเอ่ยทำการเขียนลูกศรเลยค่ะจาก1มาเป็น 2.5 แสดงว่าถูกคูณด้วย 2.5 ทีนี้ฝั่งนี้ถูกคูณด้วย 2.5 ฝั่งขวาก็ต้องถูกคูณด้วย 2.5 เหมือนกัน150คูณ 2.5 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย150คูณ 2.5 ก็จะได้เท่ากับ375 เมตรนั่นเอง ตอนนี้เราได้คำตอบแล้ว หนูก็ตอบเลยค่ะว่า ความกว้าง คือเท่าไหร่ คือ300เมตรนั่นเอง และอะไรเอ่ยและ ความ ยาวคือเท่าไหร่คือ375 เมตรนั่นเองนี่คือคำตอบของข้อนี้เห็นไหมถ้าเขาถาม2อย่างหนูก็ต้องคิดกี่อย่างหนูก็ต้องคิด2อย่างแยกกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่120ข้อที่7นะคะ คลองสายหนึ่งวัดความยาวจริงได้60กิโลเมตรถ้าเขียนรูป คลองสายนี้โดยใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ5กิโลเมตรความยาวของคลองสายนี้ในแผนผังจะมีความยาวกี่เซนติเมตร โจทย์ถามหาอะไรเอ่ยโจทย์ถามหาความยาวในอะไรในแผนผัง ว่ายาว กี่เซนติเมตรใช่ไหม ทีนี้โจทย์กำหนดมาตราส่วนอะไรมาให้ มาตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ1เซนติเมตรต่อ5กิโลเมตรนั่นเองนะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้อีกโจทย์กำหนดความยาวจริงก็คืออะไร60กิโลเมตรเติมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะเติมฝั่งขวานั่นเอง60กิโลเมตรฝั่งซ้ายคือ สิ่งที่เราจะต้องหาหน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นเขียนลูกศรเลยค่ะ เขียนลูกศรฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนฝั่งขวานั่นเองเพราะรู้ทั้งสองจำนวนจาก5มาเป็น6มันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันถูกคูณ5คูณกับอะไรได้60เอ่ย5ก็จะคูณกับ12นั่นเองนะคะนักเรียนทีนี้ฝั่งขวาถูกคูณด้วย12ฝั่งซ้ายก็ต้องถูกคูณด้วย12เหมือนกัน1คูณ12ได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับ12นั่นเองตอนนี้เราได้คำตอบแล้วว่าในแผนผังเนี่ยจะมีความยาว12เซนติเมตรนั่นเองหนูก็เขียนเลยค่ะตอบ12เซนติเมตรนั่นเอง ข้อถัดไปข้อที่9ร้านค้าแห่งหนึ่ง วัดความยาวจริงได้10เมตรความกว้าง8เมตรถ้าเขียนแผนผังร้านค้านี้โดยใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ2เมตรความยาวในแผนผังจะมี ความยาวและความกว้างกี่เซนติเมตรข้อนี้โจทย์ถามหาอะไรเอ่ยโจทย์ถามหาความยาวในแผนผังว่าจะมีความยาวและความกว้างกี่เซนติเมตรข้อนี้โจทย์ถามกี่อย่างเอ่ยโจทย์ถาม2อย่างก็คือ1ความยาวกับ2ความกว้างในแผนผังนั่นเองค่ะทีนี้มาตราส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ คืออะไรก็คือ1เซนติเมตร ต่ออะไรคะต่อ2เมตรนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้โจทย์ถาม2อย่างแสดงว่าเราต้องคิดกี่อย่างเอ่ย2อย่างนั่นเองเนาะอ่ะเราจะมาเริ่มคิดหาความ ยาวก่อน ความยาว อ่ะเขากำหนดความยาวจริงมาให้ก็คือ10เมตรเติมฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวานั่นเอง10เมตรส่วนฝั่งซ้ายก็คือสิ่งที่เราจะต้องหาหน่วยเป็นเซนติเมตรอ่ะ จากนั้นหนูเติมลูกศรเขียนลูกศรชี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งขวานั่นเองจาก2มาเป็น10มันเป็นไงมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันถูกคูณ2คูณกับอะไรได้10เอ่ย2ก็จะคูณกับ5ได้เท่ากับ10นั่นเองส่วนฝั่งขวาก็ต้องถูกคูณด้วย5เหมือนกัน1คูณ5เท่าไหร่1คูณ5ก็จะได้เท่ากับ5นั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้เราหาความยาวไปละต่อไปเราก็จะมาหาอะไรหาความกว้างกันบ้างโดยใช้มาตราส่วนเดิมค่ะก็คือ1เซนติเมตรต่ออะไรคะต่อ2เมตร ความกว้างที่เราจะต้องหาหนูไปดูซิว่าโจทย์กำหนดความกว้างจริงมาเท่าไหร่ความกว้างจริงก็คือ8เมตรนั่นเองหนูก็มาเติมเลยค่ะ8เมตร ส่วนด้านขวามือคือสิ่งที่เราจะต้องหาใช่ไหมหน่วยเป็นเซนติเมตรอ่ะ จากนั้นเขียนลูกศรเลยค่ะ เขียนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องเขียนฝั่งขวาใช่ไหมเพราะเรารู้ทั้งสองตัวเลขจาก2มาเป็น8มันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันถูกคูณ2คูณกับอะไรได้8 2คูณ4ได้เท่ากับ8นั่นเองนะคะ ต่อไป1ตัวนี้ก็ต้องถูกคูณด้วย4เหมือนกัน1คูณ4ได้เท่าไหร่1คูณ4ก็จะได้4เซนติเมตรนั่นเองอะตอนนี้เราได้ความยาวในแผนผังและความกว้างในแผนผังละหนูก็ ไปตอบเลยค่ะตอบ ความยาว เท่าไหร่5เซนติเมตร และ ความ กว้าง เท่าไหร่คะ4เซนติเมตรนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของข้อที่9อ่ะต่อไปข้อที่10โรงอาหารของโรงเรียนมีความกว้าง12เมตรและความยาว24เมตรถ้าเขียนแผนผังโรงอาหาร ของโรงเรียนได้ความกว้าง3เซนติเมตรและความยาว6เซนติเมตรแผนผังโรงอาหารของโรงเรียนนี้เขียนโดยใช้มาตราส่วนเท่าไหร่อ่ะโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหามาตราส่วนค่ะนักเรียนข้อนี้โจทย์ถามหามาตราส่วนนะ นักเรียนดูนะถ้า ไปเจอโจทย์ที่เขาถามหามาตราส่วนให้นักเรียนนะคะเขียนอัตราส่วนของแผนผังที่เขาเขียนได้ก็คือข้อนี้คืออะไรก็คือความกว้าง เท่าไหร่คะ3เซนติเมตรใช่ไหมต่อเลยคะต่อความยาว หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น เซนติเมตรเหมือนกันหนูก็เขียน6เซนติเมตรแบบนี้อ่ะต่อไปหนูก็มาเขียนอะไรอีกหนูก็มาเขียนอัตราส่วนของความกว้างและความยาวจริงความกว้าง และความยาวจริงที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรความกว้างคือ12เซนติเมตรต่อ อะไรคะความยาวก็คือ24เซนติเมตรสิ่งที่นักเรียนจะต้องหานะคะก็คือ หาตัวเลข ที่เอามาทำอะไรเอามาคูณหรือเอามาหารตัวเลขด้านบนแล้วได้ตัวเลขด้านล่างอย่างข้อนี้จาก6มาเป็น24แสดงว่ามันถูกคูณทีนี้ตัวเลขที่ถูกคูณเนี่ยคืออะไร6คูณกับอะไรได้24 6ก็จะคูณกับ4ได้24ใช่ไหมฝั่งนี้มาดูซิ3มาเป็น12แสดงว่าถูกคูณเหมือนกัน3คูณกับอะไรได้12 3ก็จะคูณกับ4ได้12นั่นเองทีนี้ดูนะ มาตราส่วนมันคืออะไรมันคือ1หน่วย ของอะไรคะของ ความยาวในอะไรในแผนผังต่ออะไรความ ยาวจริง นั่นเองใช่ไหมอ่ะทีนี้มาดูเวลาเราตอบให้นักเรียนตอบแบบนี้นะคะมาตราส่วนที่ได้ก็คือ1หน่วยอ่ะ1อ่ะมันเป็น1ตลอดอยู่แล้วถ้ามันเป็นมาตราส่วน1ทีนี้หน่วยที่เราจะมาใส่คืออะไรหนูไปดูซิในแผนผังเขาใช้หน่วยอะไรเขาใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรหนูก็เขียน1เซนติเมตร ต่อความยาวจริงอ่ะทีนี้ต่อความยาวจริง ต่อความยาวจริงให้นักเรียนเอาตัวเลขที่เอามาคูณหรือเอามาหารนะคะมาใส่ตรงนี้คือเลขอะไรก็คือเลข4ตรงนี้นั่นเองก็มาใส่เลยค่ะ4หน่วยที่เราจะใส่ก็คือไปดูซิว่าหน่วยจริงมันใช้อะไรหน่วยจริงมันใช้เมตรหนูก็เอาเมตรมาเติมแบบนี้อ่ะดังนั้นมาตราส่วนในข้อ10ก็คือ1เซนติเมตรต่อ4เมตรนั่นเองนี่คือวิธีคิดนะคะสำหรับวันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีในวันจันทร์หน้านะคะวันพรุ่งนี้หยุดนะคะไม่ต้องเข้าเรียนนะคะเพราะว่าจะ เป็นวันหยุดตามปฏิทินเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ